โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมนั้นจะมา เดินป่านะฮะเพราะว่า ป่าดงพงไพรนะครับผม ผมก็ไม่รู้ผมหลงเข้ามานะฮะ เราจะค่อยๆเดินไปนะครับ ไปดูดีกว่า โห ป่านี่มันเป็นป่าที่เหมือนว่ามันแดดไม่ค่อยแรงนะฮะ เป็นป่าที่แบบว่า มีแต่ต้นไม้ต้นไม้ใบหญ้า โอ้ ผมอยากสร้างบ้านแถวนี้จริงๆ แต่ ในป่าตรงนี้มันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เราจะสำรวจดูนะครับว่าในป่าเนี้ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปกันเลย
Run.
เรียบ ต้องใช้แรงเดี๋ยวครับผมถึงเข็นได้
ยังไม่ขอบคุณไม่น่าเลย ไม่รู้จักด้วยแค่นั้นดิ ไอ้สัตว์จะต่อยให้ได้
แต่ไม่น่ารักเลยนะครับคุณโด ดูรีวิว
ถ้าจะขอบคุณไม่มีแค่ไหนดิไอ้เหี้ยทำเหมือนนี่ไอ้สัสงงเลยเห็นไหนดิ
ป่าที่ ดูเหมือนฝนจะตกด้วยนะครับพี่เพื่อนๆ ค่อยๆค่อยๆทานนี่ค่อยๆแล้วก็ เห็น
ฝั่งนี้ก่อสร้างครับ
ความอุดมสมบูรณ์ ของผืนป่าและธรรมชาติครับผม เราจะมีอะไรนั้นเราดูเดินข้างในกันดีกว่านี่ครับผม นี่คือต้นมะขามเทศนะแค่รู้จักผักหรือไอ้ นี่ มันก็จะเป็นใบเล็กๆเนี่ยนี่โดนตัดหลายตอนแล้วนะครับเนี่ยน่าอายุไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีเนี่ยรับประกัน ส่วนนี้นะครับคือ
ต้นกระถินครับ
ต้นกระถิน ใครที่ชอบกินน้ำพริกนะครับ เด็ดเอาไปกินได้
ถุยได้ครับ
ธรรมชาติของแท้ ส่วนนี้นะครับ ต้น กล้ามปูครับผม แต่ตอนนี้ไม่มีกล้ามนะครับกล้ามด้วนครับผม ลบมาครับผมลบกัน ลบ
Oh no!
เฮ้ยใครแค่แค่เด็กนั่นแหละสองคนเนี่ยใช่
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
เอ้ย บอกเด็กกูหรือเปล่าโอ้ ยังไม่น่าพูดจริง ตาพูดเห็นเลย
ไอ้เหี้ยไม่รู้จักเลยอยู่ดีไหม
แม่งบอกตาถึงนี่ นี่คือ ต้นตะขบนะครับดูเพื่อนๆ นี่ นี่ ก็คือเราไม่ต้องซื้อเองนะครับพวกนี้เราหากินได้ในป่า อืม หวานชิบหาย
เสียตานะครับ
โอ้ ดูเพื่อนๆ ต้นไม้ใหญ่มาก นี่ต้นนี้น่าจะร้อยปีเท่าครับ ต้นไม้ใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆ ผมว่าอายุไม่ต่ำกว่าร้อยปี เราเดิน
สะดุ้งตื่นไหม
เฮ้ย ฝันไปวะเนี่ย โอ้โหเหมือนจริงมากเลย
ทำไมอ่ะ